ค่ะมาตอนนี้เราก็มากินข้าวกันนะคะ ข้าวของทรายก็จะเป็นข้าว เป็นข้าวไรเบอรี่นะคะ ไรเบอรี่ผสมกับข้าวกล้อง แล้วก็ข้าวหอมมะลินะคะข้าว หน้าตาก็จะออกสีม่วงๆอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้กินกับน้ำพริกนะคะ มีน้ำพริกด้วย น้ำพริกนะคะ น้ำพริกพริกแห้งนะคะ เผ็ดมากเลยนี่ นี่ค่ะตอนน้ำพริกนะคะ วันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกพริกแห้งนะคะ ใครอยากได้สูตรน้ำพริกพริกแห้งก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทรายจะมาทำให้ดู แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นผักลวกนะคะ นี่จะเป็นผักกวางตุ้งนะคะ นี่ลวกทางก้านทางใบนี่เลย อันนี้จะเป็นผักกวางตุ้งนะคะ เคี้ยวๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกแคนะคะ ดอกแคลวก ถัดมานะคะ ก็จะเป็น นี่เป็นต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ยอดอ่อนทานตะวัน มันจะคล้ายๆเหมือนถั่วงอกอะแต่ว่าอันนี้มันจะต้นจะใหญ่ว่า หอมๆนะคะ กินได้ทั้งสด หรือว่ากินแบบเป็นสลัดก็ได้ใส่ในสลัดนะคะ หรือว่าจะเอาผัดน้ำมันหอยก็ได้นะคะ นี่ถัดมาก็จะเป็นตอมมู่นะคะ ตอมมู่กับ หัวไชเท้านะคะ ต้ม กระดูกหมู นะคะ มากินข้าวกัน ขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่ จุ่มน้ำพริกนะ นะคะ ผัดมาก แซ่บ ใส่พริกไปเยอะเลยน้ำพริก นี่นะคะซึ่งเราก็ ยอดอ่อนทานตะวันนะคะใส่กินสดๆเลยจุ่มน้ำพริกนะ มันจะออกแบบหวานๆอ่อนๆนะคะตอนอ่อน ลองไปหาซื้อทานกันได้นะคะ ไม่ได้ มวนๆทีนี้นะคะแล้วก็จุ่มน้ำพริก นี่ก็จะเป็นดอกแคนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นทรายบ่อยขึ้นเลยนะคะทราย คือทราย เพิ่งได้โทรศัพท์มาใหม่แล้วนะคะตอนนี้มีเมมไว้ถ่ายคลิปแล้วนะคะเมื่อก่อนโทรศัพท์เต็ม ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะคะ เมื่อพอเราเครื่องเก่าอะพอจะอัพมันแบบ มันความจำเต็มมันก็เลยลงไม่ได้ ห่างหายไปนานไม่รู้คิดถึงกันบ้างไหมนะคะ เผ็ดน้ำพริก กินต้มหมู หัวไชเท้านะคะ